สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาว ลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน ไพ่สำรับแรก อลิสขอเปิดให้กับคนโสดนะคะ คนไม่มีคู่ สำรับที่สอง สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เดือนสิงหานะคะ ชาวตุลความรัก สำรับแรก สำหรับคนโสดก่อนนะคะ อลิสขอแยกเป็นสองสำรับนะ จะได้ง่ายๆต่อการเข้าใจนะคะ โอเค ใบแรกค่ะ โอ้ ไพ่ Strength ขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับการงานเด่น ถ้าไพ่การงานขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกนะ แสดงว่าเดือนสิงหาคมเนี่ย ความรักนะคะ อาจจะไม่ได้เท่าเด่นเท่ากับเรื่องงาน แต่เรามาเปิดต่อกันนะ ไพ่ใบนี้นะคะ การบริหารการจัดการงานที่ดีมากๆ งานอาจจะมีอุปสรรค มีความท้าทายนะคะ มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ว่าคุณผ่านพ้นไปได้นะคะ ชนะอุปสรรคนะคะ ไพ่หญิงแกร่งค่ะ เราไพ่อู้สามถ้วยขึ้นมา สามถ้วยเนี่ย ข้อแรก คุณมีเกณฑ์ได้พบปะเพื่อนฝูงของคุณมากยิ่งขึ้น อาจจะไปทานข้าว ไปแฮงเอาท์ ไปเฮฮาปาร์ตี้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่สอง สำหรับคนที่รอคอยความรักอยู่ ความรักที่เข้ามาในครั้งเนี้ย เข้ามาแบบเพื่อน มีมิตรภาพดีๆให้กันนะคะ ไม่ได้เข้ามาแบบจู่โจมแบบฉันจะจีบเธอนะ แบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนแนะนำให้รู้จัก หรือว่าเจอกันในกลุ่มเพื่อนฝูง แบบนี้ก็เป็นไปได้ สามถ้วยเนี่ยจะเด่นมากเกี่ยวกับกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เข้ามาแบบนั้น หรือว่าคนที่เข้ามาอาจจะมีอุปนิสัยความคิดความอ่านคล้ายๆคุณ คุยกันถูกคอ คุยกันแบบเพื่อนกัน ศึกษาดูใจแบบเพื่อนกันไปก่อนนะ เหมือนกับชาวตุลยังไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์นั้นนะคะ ถ้าสามถ้วยขึ้นมานะ ต้องศึกษาดูใจให้ดีซะก่อนถึงจะตกลงกันได้ แล้วคิงถือถ้วยก็ขึ้นมา ไพ่ความรักเด่นถึงสองใบขึ้นมาเลยนะคะ คิงถือถ้วย มีเกณฑ์นะเพื่อนๆ สำหรับบางคน อลิสขอบอกงี้ อลิสเปิดแบบทางลัคนาราศีนะคะ เป็นดวงภาพรวม ไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนก็แบบ เอ๊ะ เปิดดวงความรัก ความรักก็มีทำไมไม่เข้า ถ้าเพื่อนๆน่ะ ลัคนาตุล แต่ราศีอื่นๆ อยากให้ดูควบกันทั้งสองราศีเลยนะ โอเค คิงถือถ้วยขึ้นมา มีความฉลาดน่ะ มีความสุขุม สามารถ handle กับอารมณ์ตัวเองได้ ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือการดำเนินชีวิต เป็นที่ปรึกษาของคุณได้ดีมากๆ มีความโอบอ้อมอารี ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่เขาบอกขึ้นมานะ เป็นคนที่อาจจะเคยแต่งงานมาก่อน แล้วก็เลิกลาหย่าร้างกันไปนะคะ หรือว่าเป็นคนต่างชาติได้ เช่นกัน แต่จะเด่นคนที่เป็นเอเชียสิงคโปร์จีนเกาหลีแบบเป็นคนแถบเอเชียซะมากกว่า แต่ว่าเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะอืม ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาค่ะ ห้าเหรียญ เดือนสิงหาคมอยากให้ชาวตุลประหยัดนะคะ เงินซะหน่อย อย่าเพิ่งใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอะไรที่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อตอนนี้นะคะ อย่าเพิ่งซื้อนะ ประหยัดมัธยัสถ์ไว้ก่อนนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาโอ้ไพ่การงานที่ดีที่สุดเลยสำหรับชาวตุลนะคะ ไพ่ใบนี้คุณอาจจะได้รับข่าวสารอะไรดีๆนะโอกาสดีๆ จุดเริ่มต้นความสำเร็จทางหน้าที่การงานที่ดีมากๆ ใครที่ต้องการเปลี่ยนงาน ย้ายสายงานหรือทำอะไรใหม่ๆริเริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆ อุปสรรคมีไหมอย่างที่อลิสบอกพอไพ่ใบแรกขึ้นมามี แต่คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยความอดทนของคุณ หรืออาจจะมีใครให้ความช่วยเหลือแบบหนึ่งไม้เท้าเนี่ย หรือว่าเป็น King of Cups เนี่ย ผู้ใหญ่ในสายงานของคุณอาจจะเมตตาเอ็นดูคุณอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดีนะ ไพ่ใบนี้เด่นมาก ใครต้องการทำธุรกิจอะไรเล็กๆนะคะ เป็นของเราเอง ธุรกิจส่วนตัว อาจจะคุณเองคนเดียว หรือว่ามีคนร่วมทำด้วยเนี่ยไม่เกิน สองสาม คนน่ะ โอ้ ประสบความสำเร็จแล้วก็เด่นมากๆเลยนะคะ ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วค่ะ การวางแผนเพื่ออนาคตนะคะของตัวเอง รู้สึกว่าเดือนสิงหาคมนะ เรื่องงานเนี่ยสำหรับชาวตุลเด่นมากที่สุด เพราะว่าไพ่ Energy ขึ้นมาใบแรกเนี่ยเกี่ยวกับด้านการงานเด่นที่สุดนะคะ แล้ว Energy เนี่ยขึ้นมาหนึ่งไม้เท้าเด่นมากๆขึ้นมาเช่นกัน ความรักอาจจะเป็นเรื่องเรื่องรองลงมานะ โอ้ไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมา ความรักก็เด่นนะเพื่อนๆ แล้วขึ้นมาปังทั้งแบบเนี่ยสามใบนี้เลยนะเนี่ยสามถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยและอัศวินถือถ้วย เป็นคนมอบความรัก มีคนมามอบความรักให้คุณ คนที่เข้ามาโหแบบดูดี แต่งตัวดีมากแบบเนียบนะถ้าอัศวินขึ้นมานะ เป็นคนต่อสู้กับชีวิตมากพอสมควร ต่อสู้ในเรื่องความรักนะคะ เป็นคนโรแมนติก จะพูดอย่างนี้ก็ได้ เป็นคนชอบให้ตัวเองดูดี อาจจะเป็นคนชอบออกกำลังกาย ผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะคะ ให้ของการแบบสู่ขอแต่งงานได้เพื่อนๆ โอ้ไพ่ปังมาก สำหรับชาวตุลนะคะ เดี๋ยวอลิสขอเปิดต่อให้หมดแล้วมาสรุปทีเดียวนะ ไพ่แฮงแมน อืม เป็นไพ่การรอคอยข้อแรกนะคะ ชาวตุลกำลังรอคอยอะไรอยู่หรือเปล่า เรื่องงานก็ได้นะ ไพ่ใบนี้เด่นมากเรื่องการเปลี่ยนงานนะคะ แต่ถามว่าได้ไหม นี่ หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา ยังไงก็สำเร็จ คุณกำลังรอคอยเรื่องความรักอยู่ อืม นี่ขึ้นมานะคะ สามถ้วย นี่ แล้วอัศวินเนี่ยถือถ้วยมีคนมามอบความรักให้คุณ ได้เช่นกัน แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง อาการคิดมากนะคะ ปวดหัววิตกกังวล นอนไม่หลับนะ แฮงแมนค่ะ แล้วไพ่สองเหรียญ อืม ถ้าสองเหรียญนะ เรามีห้าเหรียญขึ้นมาแบบนี้ อยากให้ชาวลัคนาราศีตุลประหยัดมากที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้นะคะ สองเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการ อ่า ระวังในการใช้จ่ายเงิน ไม่สุรุ่ยสุร่ายนะ ตัดสินใจให้ดีก่อนนะ อย่าเพิ่งให้คนยืมเงินก็ได้ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ถ้าสองเหรียญขึ้นมา หกไม้เท้า ไพ่การงานนี้แบบปังมากอะสำหรับชาวตุลนะ ไพ่การงานที่ดีที่สุดนะเพื่อนๆ มีสองใบ ใบแรกนี่หนึ่งไม้เท้า แล้วใบที่สองเนี่ยคือหกไม้เท้า แล้วคุณได้มันทั้งสองใบ แล้วมันมาอยู่ใต้กันแบบนี้ ใครที่ต้องการอย่างที่บอกเลย เปลี่ยนงานสมัครงาน การได้รับโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ คุณรอคอย อุปสรรคทางด้านการงาน การแข่งขันเกี่ยวกับสายงานทั้งหมด ชัยชนะมาถึงแล้ว มีโอกาสดีๆ มายื่นมามอบให้คุณนะคะ หกไม้เท้า การได้รับการโปรโมท การได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุน support คุณได้ดีมากๆ ประสบความสำเร็จ ได้ชัยชนะในหน้าที่การงานได้เช่นกัน แล้วเนี่ยยิ่งไพ่นะใบแรกขึ้นมานะคะ energy การงานมันเด่นสุดๆ ไพ่ใบนี้มีชาวสิงห์นะคะ เป็นชาวประจำไพ่ธาตุไฟนะคะ มุ่งมั่นทำอะไรทำจริงนะคะ มีไฟในตัวเยอะ อยากลงมือทำ มีความทะเยอทะยานนะคะ แล้วสามไม้เท้าก็ดีด้วยเช่นกัน Hermit Hermit เนี่ยจะชอบขึ้นมากับชาวตุลนะ ปีนี้อลิสจับทุกทีความรัก Hermit ก็ขึ้นมา ข้อแรกนะคะ สำหรับชาวตุลที่เพิ่งอกหักผิดหวังกับความรักมา หรือความรักก่อนหน้านี้มันแบบแย่มากๆ toxic สุดๆไปเลยนะ เหมือนช่วงนี้คุณกำลังฮิวใจกับตัวเองอยู่นะ รู้สึกว่าถ้าความรักที่เข้ามาใหม่เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณ แล้วมันไม่ได้เกื้อหนุนคุณนะ ทำให้คุณกลับไปเจ็บแบบเดิมอะ เหมือนชาวตุลก็ยังรอได้ไม่เป็นไร ฉันรอคู่บุญคู่วาสนาของฉันได้ คนที่ทำให้มีความสุขจริงๆ Hermit เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ใจร้อน ไม่เร่งรีบกับความรักนะ เป็นคนที่หันกลับมารักตัวเองเป็น Hermit เนี่ยผ่านการเจ็บปวดกับความรักมาก่อน ถึงอยู่แบบสันโดษ ถามว่ารอคอยคู่ไหม ก็ไม่ได้ถึงกับรอคอยขนาดนั้น แต่ถ้าคู่ที่เข้ามาแล้วมันดีกับชีวิต อ่ะก็ดีไป แต่ถ้าคู่เข้ามาไม่ดีนะ ฉันก็ไม่รีบร้อนกับความรักนะคะ อยู่เป็นโสดได้ต่อไป ตอนนี้เหมือนชาวตุลกำลังมุ่งมั่นทำงานหนักเพื่ออนาคตของตัวเองก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อการเงิน เพราะว่า ห้าเหรียญเนี่ยมันขึ้นมาเหมือนกับรายได้ที่คุณได้รับเนี่ย มันฝืดเคือง มันชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วยิ่งสองเหรียญขึ้นมาอีก ทำอะไรเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน ต้องมีความระแวดระวังนะ เกี่ยวกับด้านความรัก แต่พอ The Hermit ขึ้นมานะ แล้วแต่การตัดสินใจของชาวลัคนาราศีตุลถามว่ามีเข้ามาไหมมันเด่นมากๆ ทั้งสามถ้วยเนี่ย คิงถือถ้วย แล้วก็อัศวินถือถ้วย แต่ว่าคุณอยากจะศึกษาให้ดีก่อน เหมือนอยากจะคบกันไปเป็นเพื่อนก่อน สามถ้วยเนี่ย คบกันแบบกัลยาณมิตรน่ะ ยังไม่ได้ให้ใจเขาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม ถ้าสมมุติว่ามีแบบ The Lover มา The Devil โอ้แบบคลั่งรักกันสุดๆน่ะ แบบให้ใจทุ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ The Hermit ไม่นะคะ อืม โอเค มาเปิดต่อนะ เป็น <laughs> แล้วควีนถือดาบก็ขึ้นมาชาวตุล คุณจะเด็ดเดี่ยวไปไหนนะคะ คุณอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมามากๆ ที่มัน toxic มากๆอ่ะ จนคุณกลัวกับความรักไปเลย กลัวเข้ามาแล้วทำให้คุณเจ็บอีกน่ะ ควีนถือดาบเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ใจเด็ดมากๆ รักคนยากมากๆเลยนะ ต้องเป็นคนที่ใช่คนที่ชอบเท่านั้น ถึงจะรักด้วย แต่ถ้ารักใครแล้วแบบทุ่มให้สุดอะ มีร้อยฉันให้พันอะ ทุ่มหมดหน้าตักเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ส่วนใหญ่เวลาควีนถือดาบขึ้นมานะ เวลาที่มันเจ็บปวดกับความรักเนี่ย โอ้โห มันแบบกระอักเลือดนะเพื่อนๆ มันเหมือนเจ็บเจียนตายเลยนะ เพราะฉะนั้นความรักใหม่ที่จะเข้ามานะ คุณอยากจะศึกษาดูใจให้มันแน่ใจซะก่อนนะคะ หรือคุณกำลังรอคอยความรักเนี่ย เพราะ The Hangman มันขึ้นมานะ รอคอยคู่แท้ของคุณอยู่ก็เป็นได้นะคะ โอ้ แล้ววิวก็ขึ้นมาดีใจด้วยกับชาวตุล ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนนะ เกี่ยวกับโดยเฉพาะด้านความรักนะคะ The Wheel เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆ เป็นคู่ที่โชคชะตาฟ้ากำหนดนะ อะไรที่มันกำหนดไว้แล้ว มันก็จะเป็นไปตามนั้น ไอ้วิวเนี่ยนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อย่างนี้ อลิสขอสรุปอย่างนี้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลคนโสด ข้อแรกเนี่ย ใบแรก energy หลักใบแรก มีอุปสรรคไหมมี แต่ว่าผ่านพ้นไปได้ คุณมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ๆ จับโปรเจกต์อะไรสำคัญ เจ้านายให้ความ support เมตตาอุปถัมภ์นะคะ มีการวางแผนที่ดีมากๆเกี่ยวกับการงานนะ ถ้าคุณต้องการเริ่มต้นงานใหม่หรือว่าทำอะไรธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง เพราะว่าหนึ่งไม้เท้ามันขึ้นมา หกไม้เท้าชัยชนะยังไงก็สำเร็จ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งซะด้วยนะคะ ส่วนความรักนี่ถามว่าเด่นไหมเด่นมากๆเลยนะ ไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นความรักสามถ้วย คิงถือถ้วย แล้วก็อัศวินถือถ้วย มีคนมามอบความรักให้คุณนะคะ เขาเป็นคนใจดีดูภูมิฐานนะคะ แต่งตัวดีมากๆเลยด้วย ผู้หญิงผู้ชายได้หมด แต่เข้ามาเนี่ยเหมือนคุณจะยั้งยั้งไว้ก่อน ศึกษาดูใจแบบเพื่อนกันไปก่อน ขอดูยาวๆสักนิดนึง เพราะว่าไพ่ The Hermit เนี่ยมันดันขึ้นมา เป็นคนไม่ใจร้อนกับความรักนะ มาถะสันโดษ เป็นนักวิเคราะห์ อยากจะวิเคราะห์ อยากจะศึกษาดูใจคนคนนี้ให้แน่ใจซะก่อน เหมือนคุณไม่อยากกลับไปเจ็บเหมือนเดิมอีกนะคะ เพราะว่าพอควีนถือดาบมันขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่รักคนยาก เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากพอสมควรเลยนะ เข้ามาเราไม่ใช่ฉันก็ตัดทิ้งทันที ว่าคนนี้เป็นคนโอเคไหม โอ้โห ไพ่วิวขึ้นมา คู่บุญคู่วาสนาได้นะ เป็นคู่ที่โชคชะตาฟ้ากำหนดนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภอะไรบางอย่างก็ได้นะ ถ้าไพ่ The Wheel ขึ้นมา ถ้าใครต้องการที่จะขายนะคะ เกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรที่มันใหญ่ๆ เนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้สูงมากๆเลย ประสบความสำเร็จ การรอคอยอะไรทุกอย่างของคุณแฮงแมนขึ้นมา สิ้นสุดการรอคอยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือกระทั่งความรัก หรือบางคน ถ้ารู้สึกว่าคนนี้เข้ามาแล้วยังไม่ใช่ ก็ยังมีการรอคอยต่อไปนะ แล้วก็รอคอยแบบไม่รีบร้อนแบบ The Hermit ด้วยนะคะ ส่วนการเงินอันเนี้ยอยากจะเตือนชาวตุล เพราะทั้งห้าเหรียญกับสองเหรียญมันขึ้นมา ประหยัดได้ประหยัด อย่าเพิ่งใช้จ่าย อย่าเพิ่งลงทุนอะไร โดยที่ไม่ได้จำเป็น ถ้ามีการลงทุนศึกษาให้ดีก่อน ใช้ด้วยความระแวดระวัง อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินในตอนนี้นะคะ เพราะไพ่สองเหรียญมันขึ้นมานะ โอเค จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ความรักนะคะ ในเดือนสิงหาคมคนโสดนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังกับทุกๆเรื่องเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักเดือนสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเพื่อนๆดูอยู่เป็นคนโสดนะคะ เพื่อนๆกลับไปดูต้นคลิปนะคะ อลิสทำอีกคลิปหนึ่งแยกเอาไว้นะ จะได้ง่ายแก่การเข้าใจนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกค่ะ โห ถามเรื่องความรักนะคะ เป็นไพ่ไม้เท้า ไพ่การงานขึ้นมา โอ้ ได้ไพ่เดียวกับชาวโสดเลยเพื่อนๆ หกไม้เท้านะคะ เป็นไพ่การงานที่ดีมากๆ หนึ่งในสองไพ่การงานที่ดีที่สุด มีหนึ่งไม้เท้ากับหกไม้เท้า แล้วคุณได้ขึ้นมานะ ชัยชนะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ดีมากไพ่ใบนี้นะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ธุรกิจเป็นของตัวเอง การย้ายงาน การเปลี่ยนงาน การสอบแข่งขันในหน้าที่การงานนะคะ หรือคุณกำลังรองานใหม่อยู่เนี่ย โอ้ หกไม้เท้านะ ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่การงานขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งดูชาวโสดไปเนี่ย ดวงการงานเขาเด่นมากเช่นกัน ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาถึงสองใบแรกเลยนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับการทำงานมากยิ่งขึ้นนะ หรือคุณทำหากิจกรรมอะไรใหม่ๆ หรือสนใจเรื่องใหม่ๆเกี่ยวกับการงาน การริเริ่มสร้างสรรค์ บุกเบิกช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะ เด่นมากนะ อาจจะมีการพบปะเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคู่ค้าคู่สัญญาเยอะเอาซะหน่อยในช่วงเดือนสิงหาคมนะ อาจจะไม่ได้อยู่นิ่งกับที่นะคะ แต่ว่าชัยชนะค่ะ ประสบความสำเร็จ โอ้ อัศวินถือดาบขึ้นมา ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยว่าอัศวินขึ้นมานี่นะคะ แต่ว่าอัศวินขึ้นมานะ สู้แล้วดีเหนื่อยแล้วรวยนะคะ นั่งนิ่งๆเฉยๆส่วนใหญ่เงินมันจะไม่ค่อยได้ อาจจะต้องมีการเดินทางเยอะเนี่ยแบบเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะ ขยับตัวไม่อยู่นิ่งกับที่นะคะ อาจจะวุ่นยุ่งวุ่นวายเอาซะหน่อยนะ แต่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ห้าดาบขึ้นมา ห้าดาบเนี่ยนะ ข้อแรก คนที่มีคู่อยู่แล้ว เพราะการงานที่มันยุ่งเหยิงกันแบบนี้ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ มันเป็นความน้อยใจนะ หรือคู่ของคุณเองเนี่ยแหละที่ไม่ได้มีเวลาให้คุณมากสักเท่าไหร่นะ ไม่ได้หวานกันเท่าเดิม ไม่ได้ไปเดทกันมากเท่าเดิมนะคะ อาจจะมีเรื่องขัดใจ มีการทะเลาะนะ มีการไม่ลงรอยกันนะ มีความน้อยใจอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้ มันคือปัญหาคาราคาซังที่มีการพูดจากันแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่จบไม่สิ้นกันสักทีนะคะ เหมือนกับปัญหามันสะสมมานะเพื่อนๆ เป็นไพ่สองเหรียญ สำรับแรกสองเหรียญก็ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆประหยัดนิดนึงนะ ชาวตุลนะคะ อะไรที่ยังไม่ได้จำเป็น อะไรที่ของอันนี้แค่อยากได้อย่างเงี้ย ตัดสินใจทำอะไรซื้ออะไรหรือลงทุนอะไร ต้องมีความระแวดระวัง ลงทุนศึกษาก่อนให้ดีนะคะ อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินนะ ของบางอย่างที่สุรุ่ยสุร่ายรู้สึกว่าไม่จำเป็นตอนนี้ อย่าเพิ่งซื้อนะคะ สองเหรียญ ห้าไม้เท้าขึ้นมา อันนี้เป็นอุปสรรคด้านการงานนะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของบุคคลซะมากกว่านะคะ ทำให้คุณหงุดหงิดใจในที่ทำงาน อาจจะมีการพูดลับหลังคุณนะคะ แบบพวกปากหอยปากปูพูดไปเรื่อย แล้วทำให้คุณแค่หงุดหงิดใจนะ มันคือบุคคลที่สอง สาม สี่ ห้านะเพื่อนๆ หรือว่าการทำงานเป็นทีมแล้วความคิดเห็นต่างกันก็ได้นะคะ แต่ว่าขึ้นมาเนี่ยใต้ไพ่หกไม้เท้า ถามว่ามันผ่านพ้นไปได้ไหม อูอุปสรรคที่มีผ่านพ้นไปได้ค่ะเพราะว่าไพ่ชัยชนะนะคะขึ้นมา จะมีที่ทำงานที่ไหนไหมเพื่อนๆ ที่มันไม่มีการทะเลาะกัน <laughs> อยู่กันแบบพี่น้อง ไม่มีหรอกนะ <laughs> เป็นไพ่สามเหรียญขึ้นมานะคะ สร้างฐานะนะคะ เก็บเงินเก็บทองเพื่ออนาคตของตัวเอง ไพ่ใบนี้เด่นอีกเรื่องหนึ่งคือการสมัครงาน ถ้าชาวตุลอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆ เพราะหกไม้เท้ามันขึ้นมา อุปสรรคมีไหม มีอย่างที่บอก เพราะห้าไม้เท้าขึ้นมา สามเหรียญขึ้นมา การสมัครงานที่ไหน ถ้าเพื่อนๆกำลังรองานอยู่นะ รู้สึกส่งใบสมัครไปแล้วยังไม่ตอบกลับสักที มีโอกาสนะคะ มีเกณฑ์ได้สูงมากๆเลย เพราะสามเหรียญมันขึ้นมานะ หรืองานที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณ เพราะสองเหรียญเนี่ยมันขึ้นมา คุณอยากจะเปลี่ยนงานใหม่หรือเปล่านะ สามเหรียญมันขึ้นมานะคะ เป็นไพ่โอ้เก้าดาบขึ้นมาค่ะเก้าดาบส่วนใหญ่เนี่ยเป็นความคิดมากวิตกกังวล กับบางเรื่องนะคะข้อแรกอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยที่มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอยู่นะคะที่ทำงานก็ได้ ข้อที่สองความเครียดเกี่ยวกับด้านเงินเพราะสองเหรียญมันขึ้นมาเนี่ย อาจจะค่าใช้จ่ายตอนนี้อาจจะเยอะอยู่เอาซะหน่อยนะคะทำให้คุณมีความวิตกกังวลได้หรือว่าข้อสาม เนี่ยห้าดาบมันขึ้นมามันคือความสัมพันธ์นะกับคนรักนะคะอาจจะมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความห่างไกลกันก็ได้นะเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะแล้วคุณมีอาการแบบคิดไม่ตกกับความสัมพันธ์นั้นน่ะเก้าดาบน่ะส่วนใหญ่มันเป็นเกี่ยวกับความคิดซะส่วนใหญ่นะคะ สิบดาบค่ะเป็นจุดสิ้นสุดนะคะจุดจบความสัมพันธ์อลิสขออนุญาตอธิบายตามความหมายไพ่เลยนะคะข้อแรกใครที่ไม่ได้มีประเด็นเรื่องความรักสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะไม่ต้องวอรี่กับไพ่ที่มันขึ้นมาเลยนะคะถ้าใครกำลังมีประเด็นกับความรักอยู่มีการทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกันอยู่เนืองๆแล้วก็ เหมือนกับมันร่อแร่เต็มทีอะในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าห้าดาบเนี่ยมันดันขึ้นมามันสูญเสียอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นั้นนะแล้วสิบดาบมันดันขึ้นมาอีกแล้วมันมาอยู่ข้างใต้ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณแบบมันทุกข์มากๆมันเจ็บปวดมันนอนไม่หลับคิดมากเนี่ย แล้วมันมีการจบกันเกิดขึ้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ห่างๆกันไปเลิกลากันไปสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องความรักนะคะส่วนใครไม่ได้มีประเด็นอย่างที่บอกไม่ต้องซีเรียสกับไพ่ที่ขึ้นมาเลยนะ คุณอาจจะมุ่งหางานหาเงินซะด้วยซ้ำในตอนนี้สำหรับชาวตุลนะเพราะไพ่งานเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเด่นมากๆเนี่ยไม้เท้าไม้เท้าไม้เท้าขึ้นมานะคะแล้วก็มุ่งมั่นการหาเงินเนี่ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วสามเหรียญขึ้นมามุ่งมั่นหาเงินเก็บเงินนะคะสองเหรียญเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากๆเลยตอนนี้คุณก็อาจจะกำลังปวดหัวอยู่แล้วยิ่งมีความรักขึ้นมาอีกอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเออถ้าสมมติความรักไม่ดีไม่มีซะดีกว่านะคะ การต่อสู้อุปสรรคเนี่ยอัศวินมันขึ้นมาด้วยมีความเหนื่อยมีความหนักนะในชีวิตนะคะ The Tower ก็ขึ้นมาต่อสิบดาบนะคะการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะส่วนใหญ่ Tower ขึ้นมาเนี่ยมันคืออารมณ์เพื่อนๆอารมณ์ที่โกรธโมโหฉุนเฉียวมีการทะเลาะกันแบบบ้านแตกแบบรุนแรงมากๆเลยแล้วยิ่งห้าดาบขึ้นมาอีกเนี่ยการที่มีเรื่องให้ระหองระแหงทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาสามวันดีสี่วันทะเลาะแล้วมันมีสิบเนี่ยดาบขึ้นมาอีกนะคะเป็นการจบความสัมพันธ์นะ แล้วก็ควีนถือถ้วยประเด็นแรกตีความแบบนี้เลยนะคะถ้าขึ้นมาในลักษณะนี้แล้วควีนถือถ้วยขึ้นมา การที่คุณจบออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้เนี่ย โอ้โห คุณแบบชิลกับตัวเองสุดๆไปเลยนะ มีความสุขกับตัวเอง ฉันแบบเป็นอิสระแล้ว ฉันโสดแล้วนะคะ อยากทำอะไรก็ได้ทำ มีความสุขกับชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้น ควีนถือถ้วยอ่ะ เป็นคนที่มีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตนะคะ เป็นคนไม่เครียดอะไรเนี่ย ไม่เครียดเหมือนเก้าดาบน่ะ ถ้าความรักความสัมพันธ์มันเครียดแบบนี้ รู้สึกว่าชาวตุลจบดีกว่า เพราะสิบดาบมันขึ้นมานะ โอ้แล้วหนึ่งถ้วยก็ขึ้นมา ถ้าคุณมีการปรับความเข้าใจกันนะ ถ้าคนกำลังมีปัญหานะคะ ปรับความเข้าใจกัน คุณมีการให้อภัยในความสัมพันธ์นั้น เพราะหนึ่งถ้วยมันขึ้นมา กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ข้อที่สอง ถ้าคุณจบจริงๆนะ เหมือนกับสิ้นสุดเลิกลากันไป ห่างๆกันไปแล้ว คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณเยอะขึ้น แล้วคุณมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่นะ รักที่มันมีความสุขความสมหวังนะ ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่การพบรักค่ะ มีคนมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ Two of Cups ขึ้นมา ได้เจอคนที่ชอบ ได้เจอคนที่ใช่เพื่อนๆ เปิดมาชาวลัคนาราศีตุลความรักสำหรับนี้นะ ถามว่าแปลกไหม ก็ไม่ได้ถึงกับแปลกขนาดนั้น แต่มันชัดเจนมากๆนะคะ ในความหมายของไพ่ อลิสขอตีความแบบนี้นะ ข้อแรกถามว่าเดือนสิงหาคมอะไรเด่นมากๆสำหรับชาวตุล Energy ที่ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ย มันคือไพ่งาน ไพ่งานเด่นนะคะ มีอุปสรรคไหม มีอุปสรรคอยู่บ้าง เพราะว่าห้าไม้เท้าเนี่ย มันขึ้นมาส่วนใหญ่เป็นเรื่องคนเพื่อนๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับงานเนื้องานอะ มันคือคนที่พูดจาไม่ดีในบริษัท หรือว่าพูดลับหลังเราก็ได้นะ ทำให้เราแบบหงุดหงิดใจเล่นนะคะ จะมีการเดินทางเยอะมากขึ้นเกี่ยวกับสายงานของคุณ หรือได้ทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับสายงาน ถามว่าเหนื่อยถามว่าหนักไหม อัศวินขึ้นมา การต่อสู้กับชีวิต ยังไงก็เหนื่อยก็หนักนะคะ ความรักก็ได้นะ ต่อสู้ในด้านความรัก เหมือนคุณต่อสู้มันมาเนี่ย นานมากเต็มทีแล้วกับไอ้ปัญหาสะสมต่างๆ การทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ห้าดาบมันขึ้นนะ แล้วคุณมีความเครียดสูงมากๆเลยนะ เพราะว่าเก้าดาบมันขึ้น มันคือการปวดหัววิตกกังวลนอนไม่หลับคิดมากนะคะ แล้วมันมีการทะเลาะเนี่ย The Tower นะ มันคือการทะเลาะกันแบบบ้านแตกอะเพื่อนๆ รุนแรงมากๆนะ หรือการไม่เข้าใจกันสุดๆนะคะ สิบดาบขึ้นมา ถามว่ามีเกณฑ์ได้จบไหม อลิสขออนุญาตอ่านตามไพ่ มันมีเกณฑ์ได้จบนะ เพราะสิบดาบมันขึ้นมาเลย ทั้งเก้าดาบ สิบดาบนะคะ คุณ การที่คุณได้ออกมาจากความสัมพันธ์นั้น เนี่ย โอ้โห ไพ่มันออกมาท้ายๆแล้วเนี่ย ใบที่สิบเอ็ดนะคะ สิบสอง สิบสาม ขึ้นมา มันปังมากชีวิตของคุณ ควีนถือถ้วย มีความสุขกับชีวิตสุดๆอะทำอะไรก็แบบได้ทำนะคะ ไม่ต้องมีใครมาทำให้ฉันเครียดอีกแล้ว แบบเก้าดาบแบบนี้นะ แล้วคุณมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่นะ เพราะหนึ่งถ้วยมันเข้ามา แล้วสุขสุดๆอะเพื่อนๆ ดูจากรูปนะคะ ไม่ต้องอธิบายมาก ได้เจอคนที่ชอบคนที่ใช่ คนที่ตรงสเปคนะ ส่วนถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะให้อภัยในความรักความสัมพันธ์นี้ได้เช่นกัน เพราะหนึ่งถ้วยขึ้นมาให้อภัยแล้วกลับมารักกันมากกว่าเดิมนะ ส่วนด้านการเงินนี่ ขอเตือนอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเลย สองเหรียญมันขึ้นมานะคะ อย่าเพิ่งวู่วามทำอะไรที่คุณไม่แน่ใจจะจะลงทุนอะไรต่างๆ ศึกษาให้ดีก่อน อย่าเพิ่งให้คนยืมเงินนะคะ วันนี้จบแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ขอให้เพื่อนๆสมหวังกับทุกๆเรื่องเลยนะคะ มีความสุขมากๆกับชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ